สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะเช้า ของวันที่ 19 มีนาคม 2567 นะคะมาพบกับแนวทาง ธูปของแอดนะคะธูปเมื่อเช้าแอดจุดได้สงสัยมันจะเปียกนะคะตัวสุดท้ายก็คือไม่ติดแต่ว่าหลังๆแอด จุดให้แล้วนะคะจะมี มานะคะ โอเคแอดจุดได้26นะคะ26แค่2ตัวเนาะ26เหมือนเดิมค่ะแอดก็จะตี2เป็น5นะคะ2เป็น5แล้วก็6เป็น9นะคะ6เป็น9แอดก็จะจับวินนะคะมาจับวินให้ เสียงมอไซค์ แล้วก็จับวินให้เป็น2662นะคะ5665แล้วก็2992แล้วก็5995นะคะทุกคน ส่วนตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายแอดเอามาจะลองจุดใหม่นะคะก็จะได้0นะคะทุกคนตัวสุดท้ายแอดได้0เนาะได้0แอดก็จะเป็น06 09 02ประมาณนี้นะคะหรือใครจะจับวินดูก็ได้นะคะ สรุปแล้วก็คือ ธูปได้260นะคะทุกคนธูปแอดได้260เนาะทุกคนก็ลองจับวินดูนะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อไปแล้วจ้า